สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโรงพยาบาลเตรียมฟ้องปุ๊กลุกฝนทิพย์กรณีดราม่าของนักแสดงสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์หลังพาคุณแม่เข้ารักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งโดยมีการโพสต์ต่อว่าทีมแพทย์ที่รักษาซึ่งภายหลังเผยแชทของทีมแพทย์ในคืนนั้นออกมาว่าหลายคนต่างรู้สึกหมดกำลังใจเพราะทำเต็มที่สุดๆแล้ว ล่าสุด 24 พฤษภาคม 2564 เพจ Facebook หมอขอบ่นหน่อยเหอะ Aggressive Doctor ได้เผยแชทของบุคคลหนึ่งซึ่งมีการเอ่ยถึงโรงพยาบาลคู่กรณีของสาวปุ๊กลุกระบุว่าพอดีทางโรงพยาบาลที่คุณปุ๊กลุกกำลังจะทำเรื่องฟ้องค่ะแต่ขาดคลิปที่ไลฟ์ยังไงถ้าพอมีฝากช่วยหาทีนะคะจะได้เป็นกรณีตัวอย่างส่วนเจ้าของเพจหมอขอบ่นหน่อยเหอะได้ระบุข้อความไว้ที่โพสต์ด้วยว่าทางโรงพยาบาลฝากมาเขาจะเอาคลิปไลฟ์ของปล.ไปฟ้องครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ